คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ อาจที่จะส่งผลที่ดีต่อราคา Bitcoin แล้วก็โดยเฉพาะ altcoin อย่าง APE GMT Dogecoin แล้วก็ ETHMOD หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Cosmos Ecosystem คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเต็มๆเลยนะครับโอเคก็ อย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับขอเวลา2วินาทีเนาะโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin การ adoption กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็ล่าสุดที่ทางแอฟริกาเนาะ Central Africa Republic นะครับล่าสุดได้ ทำให้ Bitcoin ถูกต้องตามกฎหมายเป็น Official Currency เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่ใช้ข้อได้เปรียบจาก Bitcoin ที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการแทรกแซงจากหน่วยงานแล้วก็ภาครัฐต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งประเทศนี้นะครับก็เป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่เนาะมีคนราวสักเกือบๆ5ล้านคนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับผมก็คิดว่าอนาคตเราน่าจะได้เห็นประเทศที่กำลัง develop อยู่เนาะหรือว่ากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะทำแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับปีนี้ก็ต้องรอลุ้นประเทศใหญ่ๆอย่างบราซิลเนาะอันนี้ต้องรอลุ้นนะฮะว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็เลยได้ทำให้ตอนนี้นะครับล่าสุดประเทศที่รองรับให้ Bitcoin นะครับเป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายมีมาก ขึ้นกว่า1เท่าตัวในถ้าเทียบกับปีที่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ขอขอบคุณข้อมูลมาจากพี่คิว มูนแคทด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง BlackRock เจ้าใหญ่ เจ้าเก่าที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมสำหรับ Asset ที่เขา manage อยู่เนาะ BlackRock นะฮะล่าสุดเปิดกองใหม่นะครับผมก็คือ Blockchain Industry ETF นั่นเองนะครับซึ่งโอเคกองนี้จะไม่ได้ถือคริปโตหรือว่าถือ Bitcoin หรือว่าถือ Ethereum อะไรแต่อย่างใดเนาะแต่จะเป็นการไปถือ บริษัทต่างๆที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Coinbase นะครับRiot Blockchain ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับขุดเหมือง Bitcoin นะครับผม Marathon Digital Holding ก็ขุดเหมือง Bitcoin เช่นเดียวกันหรือว่าเป็นธุรกิจที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ Bitcoin นั่นแหละสำหรับกองนี้นะครับก็สามารถที่จะให้นักลงทุนมาลงทุนในกอง นี้ได้เนาะเผื่อถ้าใครมองว่าเฮ้ยโอเคอาจที่จะไม่อยากได้รับความผันผวนจากคริปโตมากอาจที่จะไปลงทุนในกองนี้ก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรมากแต่ผมคิดว่าคริปโตตัวใหญ่ๆก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรมากมายนักแล้วนะถ้าเทียบกับหุ้น tech สมัยนี้โอ้โหแรงมากๆนะครับผมเทสลาล่วงแรงลงแรง Netflix นู่นนี่นั่นนะฮะก็ใครบอกว่าคริปโตผันผวนมากที่สุดในโลกผมคิดว่าบางทีหุ้นก็อาจจะผันผวนมากกว่าเป็นบางครั้งก็เป็นไปได้และยังไงก็อันนี้เผื่อถ้าใครชื่นชอบนั่นเองนะครับซึ่งปีนี้ผมก็รอลุ้นเนาะอยากที่จะให้ Bitcoin ETF ที่เป็น Spot Approve ที่ทางอเมริกานะครับแล้วก็ส่วนทางออสเตรเลียยังไงรอจับตาผมคิดว่าช่วง 2-3 สัปดาห์นี้น่าจะพอเห็นข่าวแล้วแหละว่าสถานการณ์ที่ออสเตรเลีย ที่จะ approve ที่จะคือ approve แล้วแต่หมายถึงว่าที่จะเปิดใช้งานแหละไม่ใช้งานแหละเนี่ยจะเป็นยังไงนะยังไงต้องรอจับตาที่ออสเตรเลียอย่างใกล้ชิดเลยนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องอีกหนึ่งแบงก์ใหญ่ Goldman Sachs กันบ้างนะครับ ล่าสุดก็กำลังที่จะศึกษาเนาะในเรื่องที่จะทำให้ real asset นะครับผมหรือว่า สินทรัพย์ที่อยู่ในโลก มนุษย์เรานี่แหละนะครับผมสามารถที่จะ tokenize อาจที่จะนึกภาพเป็นแบบเหมือนแบบเอา NFT ไปปะกับ real estate ก็ได้ หรือว่าเฮ้ยสามารถที่จะทำให้อสังหาริมทรัพย์แตกเป็นโทเค็นคนโอเค สมมุติว่าคุณอยากที่จะลงทุนโครงการนี้ใช่ป่ะ คุณก็ไปซื้อส่วนหนึ่งของห้องนั้นๆ แล้วก็โอเค สมมติถ้าห้องนี้มันมีเงินปันผล มันมีรายได้ค่าเช่าต่างๆ เขาก็จะ generate มาให้กับคนที่ถือโทเค็นต่างๆ เหล่านั้นนั่นเอง ซึ่งอนาคตผมคิดว่าท่านี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามัน make sense แล้วมันก็ทำให้คนเนี่ยสามารถจะเข้าถึง real estate ได้ คนที่เป็นพนักงานประจำอาจจะยังเงินเดือน 2-3 หมื่น เฮ้ย เราซื้อ real estate สักเดือนละ 5,000 ไหมอะไรแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะทำให้เรา อันนี้พูดถึงอนาคตนะ ไม่รู้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ก็สามารถที่จะให้แหล่งเงินทุนจากคนตัวเล็กตัวน้อย สามารถที่จะเข้าถึงเศษเสี้ยว หรือว่าเข้าถึงตัว fractional ของ asset ผ่านทางคริปโตหรือว่า tokenization ได้นั่นเองนะ อย่างนี้ต้องรอดูนะครับผมว่าแบงก์ใหญ่ Goldman Sachs ออกมาทำแล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ซึ่งก็ถ้าทำแล้ว น่าสนใจผมคิดว่าหลาย ๆ ประเทศก็น่าที่จะเอาด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสิ่งที่หลายคนลุ้นกันอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้าเนาะ แล้วก็ DXY นะครับผมหรือว่า Dollar Index นะฮะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อราคา บิตคอยน์นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะตอนช่วงที่เส้นสีเหลืองๆนี่คือเป็นการขึ้นปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เวลาที่ขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บถามว่า บิตคอยน์ร่วงไหมก็ไม่ได้ร่วงอะไรแต่อย่างใดเนาะปรับขึ้นมาสวนทางซะด้วยนะครับ ประกอบกับเวลาที่ ทำในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยทำให้ DXY หรือว่า Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ Bitcoin นะครับผมก็คือตอนนี้ ตัว DXY เนาะขึ้นไปอยู่ในแนวต้านแบบพีคมากๆแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะลง หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็คาดการณ์เนาะว่าถ้า DXY ลงหรือว่า Dollar Index ลงเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งผลให้ Bitcoin Moon ได้นั่นเองนะครับผมก็แต่ในท่านั้นไม่มีอะไรที่ 100% เนาะเพื่อนๆต้องพิจารณาในเรื่องของความเสี่ยงกันเอาไว้นะเผื่อมันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็เป็นไปได้นะครับผมยังไงต้องรอดูเนาะถ้า DXY พุ่งขึ้นไปต่อล่ะ Bitcoin อาจจะลงก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ถ้า DXY ลง Bitcoin ก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้อันนี้ก็ไม่มีใครรู้อีกนั่นแหละแต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไป เดี๋ยวว่า DX ลงขอไป DXY ลง Bitcoin เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประกอบกับตอนนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ S&P 500 เนาะหรือว่าหุ้นเทคต่างๆในขณะนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันคือเป็นในแง่ของ chart pattern นะฮะก็คือทำในเรื่องของตัว inward head and shoulder แต่คือมันยัง in progress อยู่นะมันยังไม่ได้ไป break ตัว neckline ตรงนี้นะครับผมซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามัน break neckline ขึ้นไปได้เนี่ยก็หมายความว่าเฮ้ยหุ้น tech มี การปรับตัวที่ค่อนข้างสูงขึ้นและถ้าเป็นแบบนั้นผมก็คิดว่า Bitcoin ก็มีโอกาสไปตามๆหุ้น tech เพราะว่าช่วงหลังๆนี้ไม่รู้ว่ามีเม็ดเงินจากสถาบันอะไรหรือเปล่านะครับผมที่เวลามีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วเขาก็เอาเงินออกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหุ้น tech ก็ร่วง Bitcoin ก็ร่วงนะครับพอหุ้น tech ขึ้น Bitcoin ก็ขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เราก็จะต้องจับตาดูในส่วนของตัวดัชนี อันนี้เอาไว้ด้วยนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า กำลังทำอยู่นะสำหรับตัว invert head and shoulder นั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าสมมุติถ้ามัน break out ขึ้นมาจริงๆเนี่ย สำหรับ Bitcoin เนี่ยเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมคิดว่าหลายคนก็น่าที่จะมองในส่วนของตัว high เดิมหรือว่าประมาณสัก 68,000 ถูกต้องไหมแต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปนะครับเวลาที่มันเบรกในส่วนของตัว falling wedge ทุกครั้งเนี่ยโอเคอ่ะครั้งแรกตอนปี 2021 นะครับช่วง ต้นปีเนาะเบรกขึ้นมาพุ่งขึ้นไปกว่า 90% นะครับรอบที่ 2 ช่วงเดือนตุลานะครับเบรกขึ้นมาขึ้นไปกว่า 60% แล้วก็ย่อพักฐานนะครับแล้วก็ทำ falling wedge ใหม่แล้วก็เบรกขึ้นไปอีกพุ่งอีก 55% ครั้งนี้ คิดเห็นกันยังไง ขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ เรายังคงตอบไม่ได้นะ ขอให้มันเบรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไม่อยากกาวมากนะครับ เราไม่รู้นะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยังไงต้องรอจับตาว่ามันจะ break out ในรอบนี้ได้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin กันบ้างนะครับ ล่าสุดทาง Evmos หรือว่า โปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ EVM เป็น chain เนาะ หรือว่าที่สามารถที่จะให้ Developer ที่อยู่บน Ethereum เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้งานตัว Evmos ได้นะครับ ซึ่ง Evmos เนี่ยก็คือจะอยู่ บน Cosmos หรือว่าอยู่บน Cosmos Ecosystem นั่นเองก็คือเป็นหนึ่งใน Cosmos Ecosystem แล้วก็ถ้าคนมาทำใน Evmos เนี่ยคือสามารถที่จะใช้งานในส่วนของตัว EVM ได้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะเพราะว่าถือว่าเขาจะว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกเลยมั้งที่อยู่บน Cosmos แล้วก็เป็นEthereum Virtual Machine นะฮะอันนี้ไม่รู้ว่า จะเกิดความคึกคักอะไรหรือเปล่านะฮะซึ่งล่าสุดก็มี track ได้แล้วนะในขณะนี้นะครับอยู่ที่ DeFi Llama นะครับแล้วก็เห็นมีเหรียญเขาเริ่มที่จะแจก AirDrop แล้วด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็โปรเจกต์ที่ดังๆ ก็จะมี Diffusion Finance นะยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันละกันสำหรับ chain ใหม่ chain นี้นะครับอาจที่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับแฟนๆ Cosmos ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น EVM ด้วยเนาะน่าที่จะเกิดการ adoption หรือว่าเกิดการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายกว่าอันอื่นๆ แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ Terra ยัง moon ได้เลยนะฮะ อันนี้ต้องรอจับตาดูสำหรับ chain ใหม่ chain นี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องถัดไปนะครับ ขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เป็นการเทรดซื้อขายแบบอัตโนมัติ สามารถที่จะซื้อต่ำแล้วก็ขายตอนที่ราคาสูงได้นั่นเอง แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูก 0.05% นะฮะรวมถึงยังมีบอร์ด spot แล้วก็ future arbitrage สามารถที่จะให้เรากินดอกเบี้ยรายปีได้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับกระดานเทรด Pionex เนี่ยมี MSB License นะครับจาก The Financial Crime Enforcement Network หรือว่าเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางฟาก Metaverse กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุด Meta โอ้โห ช่วงนี้หุ้นก็ร่วงลงมาอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็ Q1 ที่ผ่านมานะครับก็สูญเสียรายได้กว่า 2.9 billion นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เม็ดเงินไม่เข้าเป้านะฮะแต่คุณมาร์กก็ยัง มั่นใจนะครับผมว่าในปี 2030 นะครับ Metaverse จะเป็นกระแส mainstream นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มาก่อนการแล้วก็เอาจริงเอาจังมากๆเกี่ยวกับ Metaverse นั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เราเห็นข่าวเปิด store เนาะในเรื่องของ Meta Shop นั่นเองนะฮะนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่มาร์กแล้วกันนะฮะขอให้หุ้นขึ้นเร็วๆแล้วกันนะช่วงนี้เห็นแดงอร่ามอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งนะครับผมถ้าเราพูดถึง Metaverse นะฮะมาดู ApeCoin กันบ้างนะครับที่ตอนนี้ถือว่าเป็น Top Spot and Most Valuable Metaverse Token หรือว่าเป็นโทเค็นที่เกี่ยวกับ Metaverse ที่ฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้มี Market Cap ที่สูงที่สุดในณขณะนี้แล้วนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเปิดตัวมาปุ๊บเข้า list exchange ปั๊บ moon ปั๊บเลยนะฮะ ตั้งแต่เปิดตัวมาขึ้นอย่างเดียวนะครับผมในณขณะนี้นะก็ถือว่าขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเหรียญ APE กันมาในณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็วันที่ 30 อีก 2 วันนี้นะครับผมOtherside Project นะหรือว่า Otherside Meta นะฮะก็จะเปิดในเรื่องของที่ดิน แล้วก็มีโอกาสไหมที่จะ เหรียญ APE เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอาไปซื้อที่ดิน อันนี้ต้องรอจับตานะว่าจะมีการใช้งานของเหรียญ APE มากน้อยแค่ไหนนะฮะน่าลุ้นดีเหมือนกันสำหรับสิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งช่วงนี้ไม่ได้มีแต่แค่ APE นะครับผมยังมี GMT หรือว่าเป็นเหรียญ Steve ใช่ไหม โอ้โหผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะแล้วก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่โพสต์ไปในตัว Exclusive Content ไปแล้วนะครับผมว่า ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง โปรเจกต์สำหรับ ApeCoin แล้วก็ Steve ที่มันแบบจ่อเบรกแล้วถูกต้องไหมฮะแล้วมันก็เบรกขึ้นไปจริงๆเนาะก็ยังไงแล้ว ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะก็ ถือว่ามาค่อนข้างแรงนะครับผมสำหรับตัว GMT เนี่ยคืออะไรนะครับผมก็คืออีกเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ โอ้โหก่อนหน้านี้นะครับคือเป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Solana นะได้รับการลงทุนจากทาง Solana ด้วยนั่นเองถือว่าเป็นเจ้าใหญ่อยู่พอสมควรเนาะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูนะฮะคือ ใน Twitter นะครับผมเขาก็บอกว่า you can earn 5 เหรียญหรือว่า150 บาท หรือว่าเราสามารถที่จะได้เงิน 150 บาท ต่อกิโลถ้าคุณวิ่งนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวแอปของตัว Steve นั่นเองนะครับผมมีให้โหลดด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมยังไม่เคยเข้าไปใช้เลยนะ เพื่อนๆ ใครที่วิ่งแล้วได้เงินยังไง หรือว่ามีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์นี้ คอมเมนต์บอกกันมา กันให้หน่อยนะครับผมซึ่งถ้าผมเข้าไปดูในตัว เว็บไซต์ของเขานะครับผมถ้าเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างเนาะค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่เล็กๆนะครับผมถ้าเราดูเนาะ Backer นะครับ Sequoia นะครับผม Binance Solana Venture Alameda Research ซึ่งแบบ ไม่ใช่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นแบบมาหลอกเอาเงินหรือว่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเหรียญมันจะตกหรือเปล่าแต่ก็ถือว่ามี back ค่อนข้างดีละกันหรือว่ามี คือ solid อ่ะอันนี้ไม่รู้นะว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะก็ ลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์นี้หรือว่าทีมของเขาก็ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันเว็บไซต์ค่อนข้างที่จะสวยดีเหมือนกันนะฮะซึ่งก็ขอให้มูลแล้วกันนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เข้มราคามันสูงเกินไปแล้วหรือเปล่านะครับผมจริงแล้วถ้าในโลกคริปโต คือเวลาที่มัน break all time high ไปได้ผมคิดว่าถ้ามันไปขาขึ้น มันก็จะขึ้นอันนี้ส่วนตัวผมนะคือมันดีกว่าที่เราไปเล่นหุ้นที่มันขาลง แล้วมันก็ยังลงคือถ้ามันลงมันก็คือลงอะประมาณนั้นเนาะแต่ถ้ามันทรงขึ้นมันก็ยังขึ้นได้อีกแล้วว่ามันแพงมันก็ยังแพงได้อีก นั่นเองนะครับนึกภาพตอนที่ปีที่แล้วเนาะที่เราได้เข้าหรือว่าได้ลุยกันในตัว Illuvium หรือว่าได้พูดถึงนะครับผมตอนนั้น Illuvium อยู่ที่100ต้นๆอ่ะ มันก็ all time high นะตอนนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเราดูมัน all time high ตรงนี้ถูกต้องไหม เวลาผ่านไป คือมันคือตีนเขาอะจาก100พุ่งกลับเป็น 1,800อะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ผมคิดว่าถ้าโปรเจกต์มันดีแล้วมันคือมันเป็นขาขึ้นอะผมคิดว่ามันก็ขึ้นได้แล้วโลกคริปโตมันแรงมากๆอยู่แล้วนะแต่ยังไงแล้ววางแผนให้ดีจุด stop loss อะไรให้มันแบบโอเคเบรกตรงนี้เรา stop loss ใต้แนวรับไหมอะไรแบบนี้หรือว่าใต้แท่งเทียนก่อนหน้านี้1วันอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์หรือว่าจะเป็นค่าเฉลี่ย EMA 20 35 50 อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับผมซึ่งก็ ขอให้โชคดีละกันนะสำหรับ ApeCoin กับ GMT นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Dogecoin กันบ้างนะครับซึ่งราคาร่วงยับ ขึ้นไปรอบหนึ่งถูกต้องไหมช่วงต้นปีที่แล้วแล้วก็ร่วงยับยาวลงมายังไม่ได้ทำท่าทำทาง ว่าจะขึ้นเลยนะฮะแต่เริ่ม sideway เริ่มออกข้างนะครับแล้วก็ล่าสุดมีข่าวของคุณอีลอน มัสก์ถูกต้องไหมที่มีข่าวดีกับทาง Twitter นะฮะซึ่งหลายคนก็ มองว่าอีลอน มัสก์น่าจะทำอะไรบางอย่างกับ Dogecoin นะครับผมซึ่งก็มีคนคาดการณ์นะมีคนถามคุณอีลอน มัสก์นะฮะบอกว่า SpaceX Merch Store หรือว่า SpaceX ร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็ Starlink เนี่ยจะ มีโอกาสที่จะใช้เหรียญ Dogecoin หรือไม่นะครับผมซึ่งก็ คุณอีลอน มัสก์ออกมายิ้มนะฮะนี่ยิ้มแบบนี้นะฮะในช่วงต้นปีนะเดือน February ปี 2022 นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้เขาค่อนข้างรุ่นใหญ่นะก็ จะทำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็อีลอน มัสก์นี่ถือว่าเป็น Doge Father ถูกต้องไหมหรือว่า <laughs> พ่อของ Dogecoin นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับซึ่งผมเพิ่งไปฟังคลิปของพี่หนึ่งปรมินทร์นะครับที่ได้พูดถึงDogecoin นะครับผมใน ตัว EconBit นะในรายการนี้นะครับยังไงเข้าไปฟังกันได้ค่อนข้างดีนะใน YouTube นะครับผมในเว็บไซต์ EconBit พี่หนึ่งได้พูดถึงก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ เป็นไปได้ไหมอนาคต Starlink ในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ทั่วโลกแล้วแบบว่าเฮ้ยคุณอยากจะจ่ายค่าเน็ตใช่ไหม คุณใช้คริปโตไหมเพราะว่ามันจ่ายได้ทั่วโลกอยู่แล้วนี่ Dogecoin จ่ายได้ทั่วโลกคุณไม่จำเป็นต้อง มี การกำแพงประเทศอะไรเลยนะฮะก็สามารถจะจ่ายเป็น Dogecoin หรือว่าคุณอีลอน มัสก์เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเพิ่ม use case ในการใช้งานต่างๆให้กับเหรียญ Dogecoin ถ้าเป็นไปได้ผมก็คิดว่าน่าจะส่งผลที่ดีต่อราคา Dogecoin เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูกราฟเนาะ Dogecoin ขึ้นมาแล้วก็พักนานหน่อยนะพักรอบนี้เกือบปีนะฮะแล้วก็ขึ้นพุ่งแรงแล้วก็พักขึ้นพุ่งแรงแล้วก็พักตอนนี้พักมาค่อนข้างนานออกข้างยาวแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกลับหรือเปล่านะแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งโอกาสเนาะสำหรับเหรียญ Dogecoin เพราะว่า มีอีลอน มัสก์ back อยู่อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่ามองพลังของความกาวต่ำไปประมาณนั้นนะฮะโอเคก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังกันจนจบเนาะยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้นะแล้วก็สามารถสั่งซื้อกาแฟให้กับผมหรือว่าจะกดดูในส่วนของตัว Exclusive Content ผมก็จะโพสต์ในข้อมูลกราฟต่างๆข้อมูลแปลต่างๆคลิปวิดีโอ Exclusive Content ต่างๆก็สามารถจะเข้าไปดูได้ในแถบ Community ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ